เอาละไหนๆเราก็เล่นครอบครัวเจลมาเรียบร้อยแล้วนะ ฉะนั้นแล้วตัวต่อไปก็เป็นซันจิแล้วล่ะ ประเภทการต่อสู้กลางอากาศเลยนะฮะ ส่วน costume เนี่ยเราจะเล่นเป็น costume ของ ชุดเจลมาเดมซิกนะครับผม นี่ซันจิของเรา ที่จริงมีหลาย costume นะ คือมันจะมีนี่ ชุดแต่งงานก็มี แต่ว่าไหนๆแล้วจะได้เข้ากับพี่น้องไง เราก็เลยเลือกชุดนี้มา เอาเราไปดูตัวละครนี้กันเลย
オーダー受けたまわりました。海のコックに逆らうとどうなるか。
นี่เจลมามาแล้ว ท่าที่หนึ่ง
味わってみるか、クソ野郎ども。
ท่าที่หนึ่ง อันนี้กดสามเหลี่ยมค้างนะครับ นี่เป็นการเตะแบบรัวๆ ท่าที่หนึ่งใหม่ ท่าที่หนึ่งเนี่ยเตะเสย ท่าที่สองล่ะหนึ่งสอง อ๋อเบรกแดน หนึ่งสอง อ๋อเขาใช้โล่ป้องกันว่ะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ここは俺がもらう。無情はお断りだ。
これがあのサンジだなんて
หนึ่ง อุ้ยอุ้ยไม่ได้ไม่ได้
信じられない。
ผมถอยก่อนถอยก่อน ตอนนี้เราโดนท่าของบาโทโลเมโอนะมันสตันไปอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ ท่าที่สี่ เป็นการปล่อยพายุจากฝ่าเท้า หนึ่งสองสามสี่
海でコックに逆らうことは自殺に等しい行為だってことを覚えとけ。
อ๋อ หนึ่งสองสามสี่ห้ามีท่าที่ห้าไหม ไม่มีท่าที่ห้านะ โอเค งั้นเรามา
エロクソども。
บูตพลังกันเลย หนึ่ง ท่าที่หนึ่งเตะขึ้นบนอะแต่เตะใครอะหนึ่ง
そこのあんた、
เอาใหม่สิหนึ่ง
ちょっといい？
อ๋อนี่ไง
あいつを騙してあんたの元に連れてくから、
ร้อย
合流したら一緒に倒してくれないかしら。
หนึ่งสอง หนึ่งสอง อันนี้ท่าที่สามละ อันนี้ หนึ่ง
俺の相手はここだ。
ลูฟี่ปรากฏตัวว่า
あたしと組まない？
หนึ่งสองสามสี่
もちろん分け前は弾むわよ。
หนึ่งสองสามสี่
俺は天才だからな。
หนึ่งสองสามสี่อันนี้ผม อาจจะไม่ตรงกับที่พูดนะ จริงกดยากหนึ่งสองสามสี่ มีท่าโจมตีพิเศษบ้างดิ
どうにもならねえのか。
悪いな、手加減してやれなくて。
อ๋อต่อส้น
後でお前の好物作ってやるよ。
อีกท่านึงล่ะ
やられたか。
エキストラアッシュ。焼け焦げろあんな思い出。ヘルメモリーズ。
โอเคเราลองครบแล้ว เดี๋ยวเราจะไล่เคลียร์แมปนี้ก่อนแล้วเราจะไปสู้เพื่อให้ จบด่านนี้กันเลยนะ
次に降ろされてえのはドイツだ。
これがあのサンジだなんて信じられない。
雑魚ども相手に時間を食っちまったぜ。
さすがサンジ君。ついでにこっちもお願い。のこのこと騙されてついてきてご苦労様。
クソども。
さあ、やっちゃうわよ。
測りやがったのかてめえ。
การพุ่งตัวก็จะเป็นเหมือน กับการ บิน มันก็คือการบินนั่นแหละซันจิเห็นไหม เป็นการบินพุ่งไปข้างหน้า
海でコックに逆らうことは自殺に等しい行為だってことを覚えとけ。海でコックに逆らうことは自殺に等しい行為だってことを覚えとけ。
これがあのサンジだなんて信じられない。
焼け焦げろあんな思い出。ヘルメモリー。
守ってね、あたしのナイト。
いよいよね。あちし、負けない。
テーブル。
敵の器、俺が推し量ろう。
あんなにレッスンしたのに。あちし、悔しい。
まったくふざけた野郎だぜ。
さすがサンジ君。ついでにこっちもお願い。
見てろクソども。
お前と組めば少しはマシな戦いができそうだ。
同格に見るのはやめてもらおう。手下にしてくれの間違いだ。
また会いたいものだ。
โดนไหมเนี่ย ไม่โดน
海でコックに逆らうことは
โอเคซันจิโจมตีไม่โดนนะ
自殺に等しい行為だってことを覚えとけ。
こいつらの思い通りにさせんじゃねえよ。
เหมือน ตอนเราเนี่ยใช้บูทเนี่ยเพื่
次に会った
อบินใช่ไหมแล้วเราใช้ท่าไม่ตายไม่ได้นะ เราจะใช้ได้ skill เดียวเท่านั้น
海でコックに逆らうことは自殺に等しい行為だってことを覚えとけ。
ใช้ได้แค่ท่านี้ท่าเดียวเลยอะ
これがあのサンジだなんて信じられない。
ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็
これ以上戦う意味もねえ。やりたきゃ勝手にやってろ。
โจมตีแรงใช้ได้
あばよ、クソワニ。
さすがサンジ君。ついでにこっちもお願い。
少しは役に立つようだな。手は貸してやるが、慣れ合うつもりはねえぞ。
さて、大勝負の始まりだ。焼け焦げろ、あんな思い出。ヘルメモリーズ。おぞましい者たちから逃げ回り続けた2年間、どんな強敵も怪物も可愛く見える。
อุ้ย
強くなったわね、サンジ。もうあなたを阻むものは何もないわ。
エクストラハッシュ。
そろそろ決着をつけようじゃないのさ。
レディーは巻き込まれてねえな。
死に。まあそんなもんだろう。
よくもまあ
ตอนนี้เหลือบอสตัวสีเหลืองตัวสุดท้ายแล้วที่เราต้องเคลียร์
これだけ暴れ回ったもんだってばよ。
เอาเรามาเคลียร์กันเลย แบบนี้
ここは俺がもらう。苦情はお断りだ。
เรียบร้อย โจมตีไม่โดนนะฮะ เอ้ยเจออีวานอะ
これがあのサンジ
อีวานครอปผู้เป็นอาจารย์หรือเปล่า
信じられない。
น่าจะใช่นะ เป็นไง ประมาณนี้นะฮะ
戦いは終わり。
ซันจิเจียวมาดูชุดดิ
さて、あとは
อย่างเท่เลย
お宝お宝っと。
ふふん。